สวัสดีท่านผู้เจริญ
ปู่ขอรับ มีคนเขาบอกว่า เราเกิดมา เพราะพรหมลิขิต ชะตาชีวิตก็จะเป็นตามที่พรหมลิขิตขีดเส้นให้เดินไว้ อันนี้จริงไหมขอรับปู่
พรหมที่ไหนล่ะ อย่างข้าวกำก็เกิดมาจากที่ปูปั้นขึ้นมาจากขี้ไคลของปูเอง จะมีพรหมที่ไหนมาทำให้ล่ะ ชะตาชีวิตมันก็เกิดจากกฏแห่งกรรมของแต่ละคนนั่นแหละ ว่าในอดีตได้สร้างกรรมอะไรเอาไว้ อ้าวลองฟังเพลงนี้ดูเขาว่ายังไง
เกิดมาเพราะพรหมลิขิต เจ้าชีวิตลิขิตให้มาแต่พุทธสอนว่าเราเกิดมาเพราะกิเลสสร้างกรรมสิ่งที่เราเคยทำเป็นเจ้ากรรมนายเวรของตนพวกเราอย่าสับสน กิเลสของตนคือนายเวรของเรา เราเกิดมาเป็นสุขหรือตกทุกข์เพราะเราทำเองบาปกรรมไม่เคยกลัวเกรงเราทำเองอย่าได้ว่าใครความสุขเพราะเราเสริมสร้างทุกข์ก็รามห่างกันไปชีวิตไม่ต้องพึ่งใครกุศลที่ได้เพราะเราสร้างมาเราคือเจ้ากรรมนายเวรของตนเองที่ได้สร้างสรรค์ทำบุญตักบาตรทุกวันขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทำบาปโน้ตทางถึงให้พึงสร้างบาปตามกาลแม้แต่เมืองนิพพานเราต้องการจงทำเอาเอง เราเกิดมาเป็นสุขหรือ ตกทุกข์เพราะเราทำเองบาปกรรมไม่เคยกลัวเกรงเราทำเองอย่าได้ว่าใครความสุขเพราะเราเสริมสร้างทุกข์เพราะร้างห่างกันไปชีวิตไม่ต้องพึ่งใครกุศลที่ได้เพราะเราสร้างมาเราคือเจ้ากรรมนายเวรของตนเองที่ได้สร้างสรรค์ทำบุญตักบาตรทุกวันขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทำบาปโน้ตทางถึงให้พึงสร้างบาปตามกาลแม้แต่เมืองนิพพานเราต้องการจงทำเอาเอง เราคือเจ้ากรรมนายเวร ของตนเองที่ได้สร้างสรรค์
พระพุทธเจ้าสอนเรื่องกฏแห่งกรรม เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเจอสุขหรือทุกข์ก็ตาม นั่นเป็นเพราะเราเองนี่แหละ ที่ก่อกรรมต่างๆเอาไว้ ไม่มีเทพพรหมที่ไหนมาบันดาลกรรมให้เราได้ เราเองต่างหากที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราเอง เราตกนรกหมกไหมก็เพราะเราสร้างบาปสร้างกรรมของเราเอง เราทำบุญตักบาตรสร้างกุศลได้ขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เราเจริญสมาธิได้องค์ฌานก็ได้เกิดเป็นพรหม เราเจริญวิปัสสนาจนละกิเลสได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ก็เพราะเราทำเองของเราทั้งนั้น ไม่มีเทพพรหมที่ไหนมาบันดาลให้เราได้เลย นี่แหละถึงบอกว่า เราคือเจ้ากรรมนายเวรของตนเอง อยากได้แบบไหนก็ทำเอา
โลกนี้ไม่เคยมีอัตตาไม่ว่าในธาตุวัตถุหรือที่ไหน อัตตามันเกิดขึ้นที่ใจอุปาทานจิตนั้นใสสร้างขึ้นมาจิตลงยึดตามที่เห็นอุปาทานเป็นว่าตัวตน สุดท้ายไม่คงทนสูญสิ้นสลายเป็นอนัตตาถ้าเห็นด้วยปัญญาก็ไม่ต้องมาเสียใจมันสูญสิ้นดับไป จิตปล่อยได้ไปนิพพาน จิตปล่อยได้ไปนิพพาน โลกนี้ไม่เคยมีอัตตาไม่ว่าในธาตุวัตถุหรือที่ไหน อัตตามันเกิดขึ้นที่ใจอุปาทานจิตนั้นใสสร้างขึ้นมาจิตหลงยึดตามที่เห็นอุปาทานเป็นว่าตัวตนสุดท้ายไม่คงทนสูญสิ้นสลายเป็นอนัตตาถ้าเห็นด้วยปัญญาก็ไม่ต้องมาเสียใจ มันสูญสิ้นดับไป ได้ จิตปล่อยให้ไปนิพพานโม จิตปล่อยนั้นได้ไม่ไปนิพพาน มันสูญสิ้นดับไป ได้ จิตปล่อยให้ไปนิพพานโม
ในเพลงนี้เขาพูดถึงคำว่าอัตตา เขาบอกว่า ในโลกนี้มันไม่เคยมีอัตตาใดๆเลย ทุกอย่างมันมีแต่อนิจจัง ทุกขัง อนัตตาเท่านั้น ส่วนคำว่าอัตตา มันเป็นแค่อุปทานในใจของแต่ละคนที่สร้างมันขึ้นมายึดถือไว้ ด้วยอำนาจของจิตกิเลส ที่ไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตนเองชอบและไม่ชอบ ยึดถือเป็นอัตตาตัวตนขึ้นมา มีความสุขบ้างทุกข์บ้างยินดีบ้างยินร้ายบ้างกับอัตตาเหล่านั้น แต่สุดท้าย มันก็สูญสิ้นไปเป็นอนัตตา ตามกฎธรรมชาติของไตรลักษณ์ ถ้าเราละได้วางได้ไม่มีอัตตาใดๆในจิตใจ นิพพานก็เกิดขึ้นได้ในใจของเรานั่นแหละ
อายุยืนยาวนะมีวันนะที่ผ่องใสสุขดีเรื่อยไปเพื่อให้แข็งแรงทนชีวิตไม่อับจนให้รอดพ้นหมู่ภัยพานกิเลสเอาสารถึงนิพพานเป็นสุขเอ่ยอายุ วันโน สุขังพลังพลัง อายุวันโนสุขังพลัง
สิ่งที่ข้าพูดไป เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ดี เพราะข้าเป็นฤๅษีขี้โม้ ฮ่าฮ่าเติด
ธรรมะนั้นมีประโยชน์ไม่มีโทษกับผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นใครเมื่อมาได้ศึกษาธรรม ชีวิตก็เป็นสุขไม่มีทุกข์เป็นเรื่องจำพวกเราจงชักนำเพื่อนๆมาทำสับหัวสิใครกดไลค์กดแชร์ ส่งหัวสิใครกดไลค์กดแชร์ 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 ส่งหัวสิใครกดไลค์กดแชร์